วันนี้ stream เผินฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนทางไหนดีวะ ไปทางนี้ทางนี้ ทุกคนบอกต่อหน่อยค่ะ ทุกคนบอกต่อหน่อยค่ะ มันไม่ลิงก์ทวิตค่ะ เออหลบ
สะพานโค้งอย่างแรง เดี๋ยวนะ stream แป๊บ
มีความสะพานโค้งสูง
สูงมาก อุ้ย
ควรไปทางไหน
เดี๋ยวมันก็มา เก็บของก่อน
บอกต่อหน่อยค่ะ จีจีไม่ลิงก์ทวิตค่ะ
ดูคนอื่นไปก่อนนะคะ พี่เหิน พี่เหินค่ะ
พี่
แฟนคลับไหมคะ ดูดูพี่ป้อมไหมคะเฮีย พี่ป้อม
พี่ว่าพี่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
ถ่ายผิดคนปะ
จิอยู่ตรงกระจกรถค่ะ
พี่ตูน
ฮัลโหล
ไม่ไม่หนูถ่ายพี่ตูน
ฮัลโหล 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 หาไม่เจอเดี๋ยวหนูไปหาให้ ไปผิดทางแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต่อ
อยู่นี่ไงคะ
เก็บของเสร็จแล้วก็กลับละ เก็บของเสร็จแล้วกลับละ
จิมา จิมารถแม่ค่ะ
ใช่ไหมเห็นไหม
นี่ใช่ไหม
ร้านนี้ ไปก่อน
มีคนไปคุยเรื่องเพลง
ไปคุยที่ไหน
ไม่ไม่เราเลือกเพลงไว้ให้ยัง
อ๋อเรื่อง อ๋อจะให้บอกเลย
ใช่ใช่ใช่
ทั้งหมดมันมีกี่เพลงที่ต้องเลือก
สองเพลงเป็นเพลงช้าเพลงเร็ว
เพลงเร็วก็พาล่อเหนือ
เพลงช้าค่ะ
เพลงช้าก็
เอาที่มันร้องได้จริงๆนะ
โปรโมทรถ
<laughs> มีที่ถามอะไร ฟังแล้วมันก็ร้องไม่ได้เลยเพลงช้าที่ให้มา มีห่วงห่วงรักว่าอุตสาสวะ
ตอนที่เลือกตอนแรกพรหมลิขิตอะร้องได้ปะ
ผมไม่คิดแต่ร้องได้แต่มันไม่ช้าไง
แต่เขาบอกได้นะ
ได้ใช่ไหมอ่ะงั้นก็เอาเป็นพรหมลิขิตกับพาราเหนือ
โอเคค่ะ ไปฝึกด้วยนะ
ดูกัปตันอเมริกายังเบน
อ้าวได้
ตกใจเบอร์นั้นเลยเหรอ
เบอร์นี้เลยเหรอ
อ๋อเบอร์หนึ่งคือแรงสุดเหรอ
มันแล้วแต่เครื่องนะ
ช้าสุด
ก็ไม่แต่เครื่องบางเครื่องก็เบอร์สามแรงสุด
อ้าวเหรอเออเป็นแปลกดี
ตกลงนางไม่ตอบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วนี่รถไทยเหรอนี่
รู้เหมือนกัน
พี่เหลืองอยู่ตรงนี้
เบนดูกัปตันอเมริกายัง
ยังเลยสนุกไหมอะใครดูแล้วบ้าง
ยังไม่ได้ดู
สนุกไหมครับ
ยิ่งยิ่งอยากเลยเดี๋ยว
ร้อนมากค่ะ
อยากดู X-Men ด้วย
อีกรอบ
ฮะ X-Men มีด้วยเหรอใช่เหรอ
เพลียเหลือเกิน อะไรอะคะ
ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องมา
วันนี้เราจะเข้า
เออ มีคนถามว่าแกะของขวัญหมดยัง
เอามาทางนี้ ฮะ
บอล
แกะของหมดยัง
อะไรอ่ะมันคืออะไรครับ
บอล
แหนม
บอล
แหนมเห็ดเหรอ
อ๋อคุยอยู่เหรอ
แหนมเห็ดรู้จักปะ
มันกินได้ใช่ไหม
เอ้ยกินได้ดิ
ได้แหนมอะ
มันคือแหนม
แหนม แหนมเห็ดอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ไม่อ้วนนะ
เบนต้องลองกินทุกอย่าง
เบน
เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวลองชิม
ปลามา
โอเคหันหน้ามาทางนี้เถอะ
เออหันหน้ามาทางนี้ก็ได้
เออ
อ้าว
มาเปลี่ยนก็ไม่พูดเลยนะ มันมุดมาเลย
เมื่อกี้มันย้อนแสงไง
สิบคนนี่คือเอาไปทำอะไรนะครับ
มาซ้อมกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวได้รายชื่อไป
ยืนเป็นนางงามแล้ว
ไปจัดของบนรถเองเลย
เอาอะไรนะ
ฮะ
จะเอาอะไร
เปล่า
เห็นปะ
ไปด้วยหรือมาเดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้เลยสตาร์ทรถเองเลยก็เนี่ย อ้าวเดี๋ยวสตาร์ทไว้ให้ก่อนก็ได้แป๊บนึงนะครับ
ใช่ค่ะ พี่เหินค่ะ
อ๋อเหินเหรอ
โอ้ยโดน
เหินอะ
โอ้ยทำหน้า
รถใครอ่ะ
รถพี่เหิน
รถเหินเหรอ
วัตถุวัตถุประสงค์
เนี่ยมันดูมันกว่าแปดสิบ
มัน
ของแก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 กี่กี่เปอร์เซ็นต์
หกสิบครับ
เห็นไหมคะคนดีก็มีแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มัน
บอกว่าเจอ
ไอ้เนี่ยก็มัน
กระจกป้องกันแสงแดดได้ดี
เพราะว่าข้างในอ่ะมันมีครีมอะไรอยู่ที่แพ้มาใช่ไหม
ไม่มันแบบป้องกันแสง ยู วี ดี
อ๋อตัวนั้นเหรอ
ข้างหน้า
แต่หัว
ข้างหน้าหก
กว่า
พี่นี่บางจ่อยเลย
จริงเหรอ
เบนเซลฟี่
มันจะระวังแดดร้อนหรือเปล่า
ออกไปไปแล้ว
เป็นสีผมแล้วนะ
เข้มกว่าเดิมนิดนึง
ว่าเลยอันนั้นมันสีส้มเลยนะ
สีส้มแบบส้มเลยนะ
หาถ่ายรูปหน่อยมา
เดี๋ยวคุยต่อ
ระหว่างรอพี่เหินออก หรือว่าเราต้องออกก่อนพี่เหินจะออก
แล้วอยู่ไหน
เหินก็ต้องออกก่อนเบนดิพันเบนต่อหลังอ่ะ
งั้นพี่ไม่ออกแล้วกันเออไม่ออกแล้วพี่เหินบอกเลยนะเดี๋ยวจะได้ขยับให้อ๋อถ้าจะออกแล้วบอกเลยเดี๋ยวขยับ
ได้ครับได้
ไอ้ใครดูจีจีอยู่อ่ะ
นึกว่าจะขยับรถให้แล้วพี่เบนอยู่ข้างหลังรถพี่เหอะ
เราจะขยับคนให้
อ๋อ
ต่อเลยต่อปุ้ยนะเออเออรูปต่อปุ้ย
อ๋อบอกพูดเลย
พี่แจน
เฮ้ยเดี๋ยวยามแบนเรา
ต่อกันต่อกัน
เดี๋ยว
คิ้วมากเลยอ่ะ
เยอะแยะหนูอ่ะ
หนูแสนรู้ค่ะ อะไรหนู
เปิดใหม่มันเบอร์
แจม
เบอร์ว่านั่นแหละ
โอ้โห ภาษาอะไรวะเนี่ย
ได้แล้ว
น้ำมัน เยอะแยะหนูอ่ะหนูไอ้นี่เยอะ
แต่รู้เหมือนแมวเลยฮะแต่รู้เหมือนแมวเลย
จะเต็มแล้วเนี่ย
ใช่เหมือนแมวเลย
โอเคพอละ
เหมือนน้องแซลมอน ไม่มีงานแล้วค่ะกลับบ้าน
ผ่านไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยววิ่งไปไม่ได้
ได้ข่าวเอาปู
หนูเป็นอับดุลถามอะไรถามได้ตอบได้
ไหนดูดิมันกินอะไรหนูเนี่ย
กินหมูปิ้งไง
ยังไม่กลับอีกเหรอครับ
ชิบ
รถ
โอ้ยอยู่
เดี๋ยวเอาเรา
ลงไป
หลบยังไงอ่ะ
หลบก่อน
เข้าไปข้างในเข้าไป
อ๋อ
เมื่อกี้เรียกไอ้อ้วน
เบนชาย
เออ
ไปจับมือหน่อย
เปิดกระจก
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ขับรถดีๆครับ
ไม่แม่จะเลิกกินหนึ่งที่เบ้า
ตรงนี้ก็ได้
เราสามารถออกได้แล้วเนี่ยถอยหลังปุ๊บแล้วก็ออกนี่เลย
เดี๋ยวพี่อ้อม
ได้รถติด
อ่ะถ่ายรูป
มา
โทษนะโทษนะถ่ายรูปก่อน โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
พี่รักยืนดิ
ที่รักอ่ะ โอเค สั่งกล้องสั่งกล้อง
เอาก่อนปักความสุดๆอันนี้น่ารักสุดๆนุ่มๆ
จ้าจ้า
อ่ะเซลฟี่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
ทีละอัน
คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงหนูหรือคิดถึงพี่เบน
ครับ
คิดถึงหนูแน่ๆเลย
มีความสบาย
ขอแบบไม่ซ้ำ
ความสบาย
ได้แต่รูป
ทำไงอ่ะ
ได้ตั้งสองลูก
อ่ะเอาของพี่รักด้วยใช่ไหมครับอ่ะ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ต้องให้ผมปิวเหรอ โอ้ยหน้าพริมไป
ไม่ต้องใจเย็นไม่ต้องใจเย็นเขาบอกขอ
ตอนแรกก็ไม่อยากได้หรอกตอนนี้เริ่มอยากได้แล้ว
ตอนนี้เออจริง
อ่ะ
มีความยิ้มแรง
ตอนนี้เริ่มอยากได้แล้ว
เอาลูกขี้เหร่มา
เซลฟี่ไหมอ่ะเซลฟี่คู่
เอาหน้าป้าพิมพ์เมื่อกี้จากเราเซลฟี่คู่
เออใช่รถติดนะ
ขอได้ไหมอ่ะ
หน้าหน้าลูกฟินมากทำไมหน้าลูกฟินจังวะ
ขอขอแบบร้อน
เบนเบนลูกนี้ดีมากเลยพูดตรง
ไหนไหน
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นไม่น่าจะได้อะไรเลยอ่ะ
อยากเซลฟี่คู่อ่ะหน้ายิ้มยิ้มเมื่อกี้
อันนี้ด้วยครับ
นี่พี่เหรอ
พี่พี่แมวถามเลย
หน้าพิมพ์พิมพ์เมื่อกี้
เดี๋ยวหนุ่มโดนลงแรง
อยากได้เซลฟี่แต่หน้าพิมพ์พิมพ์เมื่อกี้
พิมพ์เหรอ
เอามีเข้าไปมีเข้าไปคนหนึ่ง
อ๋อนี่คือท่าได้ท่าโพสใหม่แล้วสินะ
ใครร้อนได้ด้วยเซลฟี่ได้ด้วยเออน่า
หน้าฟินนี่ต้องใช้พัดลมเป็นตัวช่วยด้วยใช่ไหมอะ
พี่เก๋เอาวะ
ต้องเป่า
นั่นคือท่าอะไรอ่ะ
ท่าหน้าฟิน
อ่า
เซ็กซี่หน้าฟินใช่ไหม
หน้าเธอมาก
อย่าเพิ่งวางกล้อง
โอ๊ย หน้าฟิน
หนูพอหนูหนูว่าโน
ไปด้วยกันเหรอ ไปด้วยกันใช่ไหม
โอเคครับ
รอพี่เหินนะ
ได้เลยพี่พี่รักยืนรอเลยครับ
กล้อง
เอาอันนี้ก่อนนะ โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค เดี๋ยวเบนซ์ไปงานต่อ
รูปรวมก่อนนะ รูปรวมก่อน
อ้าย
เอาเป็นรูปรวมก่อนครับแล้วเดี๋ยวอ่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
รวม
รูปรวม
โอ๊ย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 
ตั้งแต่ลงมาแม่
หนึ่งสอง
พัฒนาเด็กพิเศษ ออทิสติก
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ไปไหนต่อพี่เบนซ์ เที่ยวเหรอ
ไปอ่าคุยงานต่อประชุม
พี่แม่ขอโทษนะคะ
จ้า
นี่ค่ะ ไปคุยงานค่ะ
สบายสบายไปหายไปครึ่งนึงไปด้วยนะ
ท้ายหายไปครึ่งนึงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่รักรักน้องจะ
ไปปะ ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยร้อน เอออย่าหยุดรถสิร้อน ครับผม
ครับบ๊ายบาย
ไอ้เชี่ยพี่ บ๊ายบายค่ะรถดีๆค่ะ บ๊ายบาย
เราอยากจับมือบ้างอ่ะ เราอยากจับมือบ้างอ่ะ เราขอจับมือหน่อยสิ ทำไมอ่ะ ไม่อ่ะ
ถ่ายรูปอยู่
คนอื่นให้จับ
เดี๋ยวขับรถชน
ไม่ให้เราจับบ้างคนอื่นให้จับ
บ๊ายบาย
ขับดีๆนะ
วางกระจก